สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องวิวัฒนาการของกล้องถ่ายรูปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากจริง ๆ นะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่คล้ายๆ ห้องมืด
ใช่ค่ะ จนมาเป็นกล้องดิจิทัลที่เราพกกันในกระเป๋าในมือถือกันทุกวันนี้เลย
ๆ ครับผม เราจะมาเจาะลึกนวัตกรรมสำคัญสำคัญกัน แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กันครับ
เริ่มกันที่จุดแรกเลยไหมคะ ที่เรียกว่า Camera Obscura หรือว่าห้องมืด
ครับ อันนี้คือพื้นฐานมาก ๆ เลยหลักการก็ง่าย ๆ ครับ คือให้แสงมันลอดผ่านรูเล็ก ๆ เข้าไปในห้องที่มืดสนิท
อ๋อค่ะ
แล้วภาพจากข้างนอกเนี่ยมันก็จะไปปรากฏเป็นภาพกลับหัวอยู่บนผนังฝั่งตรงข้าม
เหมือนเป็นจอหนังยุคแรก ๆ เลยนะคะ
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยครับ พวกนักปราชญ์สมัยโบราณอย่างอริสโตเติลหรือแม้แต่ดาวินชีเขาก็สังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้กันแล้วนะครับ
แต่ตอนนั้นมันก็ยังเป็นแค่ภาพฉายเฉยๆ เนาะ
ครับ
ยังบันทึกไม่ได้
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ช่วยในการวาดรูปให้มันสมจริงมากขึ้น จากที่เป็นห้องใหญ่ ๆ ก็พัฒนามาเป็นกล่องเล็กๆ พกพาได้ มีเลนส์ช่วยให้ภาพชัดขึ้นด้วย
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราบันทึกภาพได้จริง ๆ นี่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลยครับ คือจะตรึงภาพนั้นไว้ยังไงให้มันถาวร ต้องรอจนถึงศตวรรษที่ 19 เลยครับ กับคุณโจเซฟ นีเซฟฟอร์นีเอปส์
อ๋อ ชาวฝรั่งเศสใช่ไหมคะ เจ้าของภาพถ่ายถาวรภาพแรก
ใช่ครับ ภาพ View from the Window at Le Gras ที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับ ถ่ายราวๆปี 1826 หรือ 1827
ภาพนั้นได้ยินว่าใช้เวลาถ่ายนานมากเลยนี่คะ
นานมาก ๆ ครับ ประมาณ 8 ชั่วโมง
โห8 ชั่วโมง เพื่อภาพเดียว
ครับ ลองนึกภาพดูว่าต้องพยายามขนาดไหน แล้วก็มันจำกัดมาก ๆ ว่าจะถ่ายอะไรได้บ้าง ต้องเป็นอะไรที่นิ่งจริง
นั่นสิคะ คงถ่ายคนหรืออะไรที่เคลื่อนไหวไม่ได้เลย
ๆ ถูกต้องครับ แต่นี่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ครับ ก่อนที่จะมีคนมาพัฒนาต่อยอด
ก็คือคุณหลุยส์ดาแก
ใช่ครับ หลุยส์ ดาแกร์กับเทคนิคดาแกโรไทป์ในปี 1839 อันนี้เขาใช้แผ่นทองแดงเคลือบเงินทำให้ภาพมันคมชัดขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วก็เร็วกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
เร็วขึ้นมากครับ เหลือแค่ไม่กี่นาที อันนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้การถ่ายภาพมันเริ่มเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์จริง
อ๋อ แต่เหมือนกับว่าช่วงนั้นก็มีอีกคนที่อังกฤษด้วยหรือเปล่าคะ คุณทอบอต
ๆ มีครับ วิลเลียมเฮนรี่ฟ็อกซ์ทาลบอตอันนี้เป็นอีกสายเลย เขาพัฒนา Calotype ขึ้นมาพร้อม ๆ กัน
ต่างกันยังไงคะ
Calotype เนี่ยเป็นระบบ Negative Positive แรกครับ คือใช้กระดาษสร้างภาพต้นฉบับที่เป็น Negative ก่อน แล้วค่อยเอาไปอัดเป็น Positive ได้หลาย ๆ ใบ
อ๋อ เหมือนฟิล์มที่เราคุ้นเคยกันที่อัดซ้ำได้
ใช่ครับ หลักการคล้ายๆกัน ในขณะที่ Daguerreotype เนี่ย มันจะได้ภาพบนแผ่นโลหะแค่ชิ้นเดียวเลย อัดซ้ำไม่ได้
ก็ถือเป็น 2 แนวทางสำคัญเลยนะคะ แต่ฟังดูแล้วก็ยังซับซ้อนอยู่ดีเนอะคะสำหรับคนทั่วไป
ใช่ครับ ยังต้องใช้ความรู้ทางเคมีเยอะอยู่ แล้วอุปกรณ์ก็ยังใหญ่โตเทอะทะอยู่
แล้วจุดไหนคะที่ทำให้การถ่ายภาพมัน mass ขึ้นมาจริง ๆ แบบที่ใครๆก็ถ่ายได้
จุดนั้นต้องยกให้จอร์จอีสแมนกับบริษัทโคแดกของเขาเลยครับ ปี 1888
โคแดกนี่ชื่อคุ้นหูเลยค่ะ
ครับ เขาเปิดตัวกล้องโคแดกรุ่นแรกที่ใช้ฟิล์มม้วนสำเร็จรูปแทนแผ่นกระจกหรือแผ่นโลหะที่ยุ่งยาก
อ๋อ ที่มาพร้อมสโลแกนดัง ๆ อันนั้น
ใช่เลยครับ You push the button, we do the rest.
คือคุณแค่กดชัตเตอร์อย่างเดียวพอ
ใช่ครับ ถ่ายหมดม้วนก็ส่งกล้องทั้งตัวนี่แหละกลับไปให้โคแดกเลย
ส่งไปเขากล้องเลยเหรอคะ
ครับ เขาก็จะเอาฟิล์มไปล้างอัดรูปให้ แล้วก็ใส่ฟิล์มม้วนใหม่กลับมาให้เรา คือมันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ จากที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ กลายเป็นใครๆก็ทำได้
ทำให้การเก็บความทรงจำเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการปฏิวัติจริง
แล้วก็มีอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่องฟิล์ม 35 มิลลิเมตรกับกล้องไลกาใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม อันนั้นก็สำคัญมาก ออสการ์บาแนกที่ไลกาเนี่ย เขาลองเอาฟิล์ม 35 มิลลิเมตรที่ตอนนั้นใช้กับภาพยนตร์ มาปรับใช้กับกล้องถ่ายภาพนิ่ง ประมาณปี 1913
ทำให้กล้องมันเล็กลงเยอะเลย
เล็กลงพกพาสะดวก แล้วฟิล์ม 35 มิลลิเมตรก็กลายเป็นมาตรฐานไปอีกนานแสนนานเลยครับ ควบคู่ไปกับแนวคิดเรื่องกล้อง SLR
SLR ที่เรามองเห็นภาพผ่านเลนส์ที่ถ่ายจริง
ใช่ครับ Single Lens Reflex ทำให้เราจัดองค์ประกอบภาพได้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่ง 2 อย่างนี้ฟิล์ม 35 มิลลิเมตรกับ SLR ก็เป็นรากฐานของยุคฟิล์มเลย
แต่แล้วก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง
ใช่ครับ การปฏิวัติสู่ยุคดิจิทัล
อันนี้คือเปลี่ยนแบบไม่ต้องใช้ฟิล์ม ไม่ต้องล้างอัดอะไรเลย
ไม่ต้องเลยครับ สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ประหยัดขึ้นเยอะ
ใครเป็นคนคิดค้นกล้องดิจิทัลคนแรก ๆ คะ
น่าสนใจมากครับ คือเป็นวิศวกรของโคแดกเอง ชื่อสตีเวนแซสเซนครับผม
อ้าว โคแดกอีกแล้วเหรอคะ ทั้งๆที่โคแดกทำธุรกิจฟิล์มเป็นหลัก
ใช่ครับ ในปี 1975 เขาประดิษฐ์กล้องดิจิทัลต้นแบบเครื่องแรกขึ้นมา ใช้เซ็นเซอร์ CCD ที่เราคุ้นชื่อกันเนี่ยแหละครับ ทำหน้าที่เปลี่ยนแสงเป็นสัญญาณดิจิทัล
ตอนนั้นคุณภาพเป็นยังไงคะ
โอ้โห ตอนนั้นเป็นภาพขาวดำครับ ความละเอียดแค่ 0.01 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง
นิดเดียวเองนะคะ
ครับ แล้วที่น่าทึ่งคือมันบันทึกภาพลงเทปคัสเซ็ต
ฮะ เทปคาสเซ็ตที่ฟังเพลงเหรอคะ
ใช่ครับ เทปแบบนั้นเลย แล้วใช้เวลาบันทึกภาพหนึ่งเนี่ย ตั้ง 23 วินาที
อือหือ ต้นแบบจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย
ครับผม แต่ก็นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้น
แล้วมันพัฒนามาเป็นกล้องดิจิตอลที่เราใช้กันทุกวันนี้ได้ยังไงคะ จากจุดนั้น
คือถึงแม้ว่ากล้องดิจิทัลที่วางขายจริง ๆ รุ่นแรก ๆ อย่าง Dycam Model 1 ตอนปี 1990 มันจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ คุณภาพก็ยังไม่ดีมากราคาแพง
ค่ะ
แต่ว่าเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ทั้ง CCD และก็ตัวที่มาที่หลังคือ CMOS เนี่ยมันพัฒนาไปเร็วมากครับ
การแข่งขันของสองเจ้านี่เอง
ใช่ครับ มันเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลย ทำให้กล้องดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นแบบ DSLR ที่ต่อยอดจากกล้องฟิล์ม หรือกล้องคอมแพคเล็ก ๆ เนี่ย มีความละเอียดสูงขึ้นเรื่อย
แล้วราคาก็ถูกลงด้วย
ๆ ถูกลงเยอะมากครับ จนมันแพร่หลายอย่างรวดเร็วมาก
จนมาถึงทุกวันนี้ที่แบบกล้องอยู่ในมือถือของทุกคนเลย ถ่ายปุ๊บแชร์ได้ปั๊บ
ๆ ใช่ครับ สมาร์ทโฟนเปลี่ยนพฤติกรรมการถ่ายภาพไปอย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วเทรนด์ล่าสุดนี่คือ mirrorless ใช่ไหมคะ
ครับ กล้อง mirrorless ที่มันตัดเอาชุดกระจกสะท้อนภาพของกล้อง SLR ออกไป
อ๋อ ทำให้มันเล็กลงเบาลง
ใช่ครับ แต่คุณภาพนี่ยังดีเยี่ยมหรือดีกว่าเดิมในบางด้านด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเรื่องระบบโฟกัสทำให้ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆครับ ทั้งมือใหม่ มือเก่า มืออาชีพ
โห ฟังดูแล้วเป็นการเดินทางที่แบบ น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ จากห้องมืด ๆ มาเป็นภาพบนแผ่นโลหะ มาฟิล์มม้วน แล้วก็เซ็นเซอร์ดิจิตอลจนอยู่ในมือถือเราเนี่ย
ใช่ครับ มันสะท้อนความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์จริง ๆ ที่อยากจะบันทึกโลก บันทึกความทรงจำเอาไว้
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยก็จะเห็นว่าAI หรือปัญญาประดิษฐ์กับสิ่งที่เรียกว่า computational photography
คือการใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยประมวลผลภาพเยอะ
ใช่ครับ อย่างที่เราเห็นในมือถือชัดๆเลย มันกำลังมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ
ๆ นั่นสิคะมันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยพอ AI มันเข้ามาช่วยสร้างหรือปรับแต่งภาพได้มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยไอแนวคิดพื้นฐานที่เราเรียกว่าการบันทึกความจริงเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า
อืม ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับภาพถ่าย ที่มันเคยเป็นเหมือนบันทึกความทรงจำที่จับต้องได้ มันจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ค่ะ มันจะวิวัฒนาการไปทางไหนต่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คบคิดกันต่อค่ะผม